ในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ บรรจุมาในกล่องพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ รับประกันสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง เดือนเลยนะครับ อ่ะลองมาแกะดูกันนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีตัว power bank ขนาด ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็สายชาร์จแบตหัวแบบ Type C นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัว power bank นะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุกยางนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นหัวสำหรับเอาไว้เสียบกับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ รุ่นที่เราสั่งมานะครับ หัวเป็นแบบ Lightning นะครับ ของทางร้านนะครับจะมีหัวด้วยกันทั้งหมด สอง หัวนะ จะมี Lightning แล้วก็ Type C นะครับ ส่วนรูตรงนี้นะครับจะเป็นรูสำหรับเอาไว้เสียบชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จกับ iPhone สิบสอง นะครับ ตัวเป็นแบบ Lightning นะครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่ที่ iPhone สิบสอง นะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จดูนะว่าจะเต็มเร็วหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่มีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้า นาทีนะครับผมอาตีไปสัก สองทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับผม ตอนนี้นะที่ตัว power bank นะครับ มีแบตเตอรี่เหลืออยู่นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาสดๆนะ แบตเตอรี่ก็เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มนะ แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ชาร์จเข้าไปได้อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ที่ power bank นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ แปดสิบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถือว่าชาร์จได้ไวอยู่นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็เหลือเยอะเลยนะครับ สามารถชาร์จได้อีกหลายรอบเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ power bank ขนาดพกพาแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ